โอ้ย พี่น้องสวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอุบลพาพี่พาน้องมาเก็บอันราสเบอร์รี่เด้อค่ะนี่ค่ะ พี่น้องมาค่ะ ฮอดแล้วค่ะ ฝนตกมาใส่แน่น้อยนึงค่ะพี่น้อง ค่ะ โอ้ย มื้อเดียวเนาะค่ะเนาะ เก็บยากแน่น้อยนึงนะคะเด้อ ค่ะ น่ะ ฝนตกมาใส่วังหันนะค่ะ ว่าแต่สิบ่ได้เก็บพี่ให้น้องเบิ่ง ค่ะพี่น้อง เต็มอยู่ โอ้ย แต่มันเก็บยากเด้ค่ะ ก็คือมาถือแบบว่ามาถือกล่องให้แน่นอ คนขับรถนี่ไหม มาสิเก็บเต็มจักเทื่อเนาะบัดนี้เนาะ นี่ค่ะ ของป่า ของฟรีอยู่ในป่าเด้อค่ะเด้อ หวานหวานเด้อพี่น้องนี่ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ กำลังสุก โอ้ย พี่น้องเห็นสาวอุบลบ่น้อ บ่เห็นน้ำ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ โอ้ เก็บยาก เต็มต้นอยู่ค่ะ มาเก็บค่ะ เสียงอาจสิบ่ได้ยินนะคะเด้อ เพราะว่าอยู่ไกลเติบนะคะเนาะ มาเก็บนำกันค่ะ สาวอุบลเก็บได้น้อยนึงล่ะค่ะ นี่ค่ะ ได้ส่ำนี้ มา มาค่ะพี่น้อง เก็บ หวานหวานเด้อค่ะ หลายหลายอีหลีเด้อพี่น้อง สิเอาไปบ่อนใดแน่ค่ะ สิเก็บจั่งใดแน่ จั่งสิเบิด เอาไปเฮ็ดแยมนะค่ะ เฮ็ดแยม ไปเฮ็ดอันนี้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ไกลเติบเนาะค่ะพี่น้อง บ่เห็น ไกลเด้เนาะค่ะพี่น้องว่าบ่ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นสาวอุบลอยู่บ่ โอ้ แม่น้ำก็มีค่ะพี่น้อง พี่น้อง เห็นหรอค่ะ พี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่ได้ข้างพี่ละไปค่ะพาไปเบิ่งตาผุนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องมาต่อดิค่ะ มาต่อค่ะ ฝนกระตกลิ้นนะค่ะเด้อโอ้ยถ่ายถ้ำการถ่ายถ้ำกับยากแห้งค่ะเด้อพี่น้องมาเก็บค่ะเบิ่งพี่น้องแดงจะคือค่ะเมียนเบิด โอ้ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างอันเป็นถนนใหญ่เด้อค่ะเด้อ โอ้ เพื่อสิได้กินเพื่อสิได้คลิปอันให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ละคลิปเด้อค่ะเด้อยากเด้อค่ะนี่ กดไลค์กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นสาวอุบลลุยคักสมชื่อสาวอุบลพาลุยคักค่ะ พี่ค่ะ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ใบแห้งบ่ได้เด้อค่ะเพราะมันสุกแหละ มันสิเละ พี่ค่ะ พี่น้อง พี่ค่ะสาววนตามวนค่ะพี่ ค่ะพี่น้อง พี่ค่ะแดงจังครึ่งอยู่ ซิมกันเด้อค่ะ หวานหวาน เอาไปเฮ็ดแยมมาค่ะเฮ็ดกับขนมปังกับแซ่บเด้อพี่น้อง หรือว่าสิกินได้ดอกคือจังสาวอุบลสิ กินเด้อค่ะเด้อ กินก่อนพี่น้อง ครับ จะมันหลายโอ้หลายคักค่ะ ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ก็บ่ทันได้ไปเก็บอยู่ค่ะ เพราะว่าต้อง เมือตัดต่อคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งซะก่อนค่ะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อละ โอ้ เอาแต่สิอาจจะเบิดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ โอ้เก็บสองไม้สองมือโอ้ สะออนเด้ค่ะ บ่มีคนมาเก็บได้นี่พี่น้องมีแต่สาวอุบลผู้เดียวนี่อยู่นี่เขาอาจจะเก็บอยู่ดอกว่าแต่เขาเอาโป โผดโพคือสาวอุบลนะ สาวอุบลเขามาเก็บ ก็สันอันสาวอุบลสิไปถามเขาบ่อัน ไปอัน อูดานะคะไปอันเก็บบักเชอรี่นะคะไปซื้อบักเชอรี่นะ สาวอุบลก็ไปถามเขาว่าอัน เธออันบ่รับพนักงานอันเก็บเนี่ยบ่สาวอุบลไปถามเขาจังซี่นะคะ <laughs> อัน สาวอุบลก็ว่าให้ฉันนั่น กินให้อิ่มท้อง ซะก่อนนะค่ะสาวอุบลว่านะแล้วจังสิเก็บให้ฟรีให้ฟรีเลยนะมื้อนั้นเพิ่นก็เลยหัวสาวเพิ่นก็ว่า อันโอ้ยฉันมีลูกชายลูกไผ่ฉันเก็บร้านฉันเก็บเป็นโอ้ยเนาะสาวอุบลก็เลยว่า เลยบ่ได้สั่ง ไปพี่น้องโอ้ยมันหลายแฮง มันน้อยบ่ใหญ่ค่ะสิพาไปทางพุ่นนี่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องจะพาไปอีกทางพุ่นทางพุ่นค่ะหลาย พุ่นค่ะ พี่น้อง โอ้ยสาวอุบลเนี่ยบ่ค่อยเห็นเลยค่ะพุ่นเอาหน่วยนี่ก่อนเด้อค่ะ โผนโพแห้งค่ะ โอ้ยหน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้ยใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ว่าจะกล่องอยู่ทางไหนสาวอุบลก็บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อพี่น้องพี่ ให้เบิ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ อ่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ สาวอุบล นั่งสักก่อน พี่น้องแม่นวัดค่ะ โอ้ยน้อยบ่ใหญ่ปานใดเด้อค่ะ